วันนี้จะมาทำไข่ปลาแซลมอนมาการิต้าค่ะ
สามีบอกว่าเวลาไม่สบายเนี่ยการไล่หวัดที่ดีคือการกินไตกีฬาโอ้ยเชื่อมันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
วันนี้เป็นวันหยุดไม่ได้ไปทำงานนะคะ อาการก็เริ่มดีขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับไปทำงานปกติ วันนี้อยากนอนหลับสบายนะคะ
ติ
ก็เลยมาหาอะไรดื่มนิดหน่อยนะคะพอดีออมไปได้
ค่ะ
item ตัวใหม่มานะคะ ก็คือเหมือนเป็นลูกโบบาสตรอเบอรี่นะคะ ที่ Amazon นะคะ ก็เลยสั่งมาลองดูว้ายมันกระปุกใหญ่มาก คิดดูแล้วมันก็น่าจะเข้ากับสิ่งที่เราชอบดื่มนะคะ
คิด
ก็เลยว่าจะเอาน้องเนี่ยมาผสมผสานกับมาการิต้าดู
หน้าตา
ก็คือเหมือนไข่ปลาแซลมอนลูกขนาดจัมโบ้นะคะ แต่กินเข้าไปแล้วโอ้มันดีนะเธอ รสชาติมันใช้ได้เลยแหละร้านโบบาในอเมริกาเนี่ยเขาจะสั่งไปทำเป็นเครื่องดื่มนะคะ
ปกติร้าน
แต่ว่าวันนี้เราก็สั่งมาทำเป็นแบบ drink ของเรากรุบกรุบช่วงนี้ร่างกายก็คือไม่สบายนะคะ
ช่วงนี้กริบ
เป็นมาห้าวันแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ แต่ก็กินน้ำแข็งฉ่ำกินของแสลงฉ่ำที่ทำบุญครั้งใหญ่นะคะ
หลังจากที่
คือบริจาคโรงเย็นไปนะคะ ก็คือทำให้จิตใจเราดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ วัดส่งข้อความมาว่าต้องการโรงเย็นเยอะแยะมากมายว่าทุกๆหนึ่งปีเนี่ยอยากจะบริจาคให้ได้หนึ่งโรงเย็นนะคะ
ออมตั้งใจว่า
เพื่อที่จะช่วยวัดต่างๆ ที่เขาแบบขาดแคลนจริงๆอาจจะมีความคิดที่ว่าทำบุญทำไมต้องเอามาบอกทำไมต้องเอามาโพสต์นู่นนี่นั่นโน่นเอามาบอกเอามาโพสต์เนี่ยเพราะว่าเงินที่ออมเอาไปทำบุญเนี่ยก็คือเงินจากการดูคลิปของทุกคนนะคะ
บางคน คือที่ออม
ฉะนั้นเนี่ยออมก็อยากจะมาบอกบุญกับทุกคนว่าเออออมเอาเงินตรงเนี้ยเนี่ยไปทำบุญนะคือแบบอยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ
แต่นะ
เพราะว่าทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ดูคลิปออมเนี่ยแล้วออมก็ได้รายได้จากส่วนใครมีเจตนาอยากจะรับบุญนี้ไว้หรือไม่รับก็แล้วแต่ค่ะไม่ว่ากันค่ะถือว่าออมได้ทำไปแล้วออมเป็นคนที่ทำบุญบ่อยมากนะคะ
ตรงนี้ไง แล้ว
แต่หลังๆมาเนี่ยเริ่มไม่ทำบุญด้วยเงินแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนการเป็นทำบุญที่แบบซื้อของเอาไปบริจาคแทนเพราะเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นเขาน่าจะใช้ประโยชน์ได้จริงๆเป็นเงินเราก็มีความตะขิดตะขวงใจว่าเอ๊ะเขาจะเอาเงินไปใช้แล้วในทางที่ถูกที่ควรนั้นถ้าเกิดเราบริจาคเป็นของที่เขาจำเป็นต้องใช้ได้ยังไงเขาก็ได้ใช้แน่นอนออมก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ
ถ้าเกิดบริจาค หรือเปล่า ยังไง
ที่สนับสนุนช่องของออมแล้วก็ดูคลิปของออมนะคะ ถึงคุณจะชอบออมหรือไม่ชอบออม แต่คุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญครั้งนี้นะคะ